ตุ่มคันเป็นสัญญาณเตือนว่าติดเชื้อ HIV หรือเป็น aids หรือเปล่า ฟังโปรบีเลยค่ะ ถ้าเกิดคุณนะคะติดเชื้อไวรัสตัวอื่น ไม่ใช่ HIV นะ ไวรัสตัวอื่นอาจจะเป็นไข้หวัดใหญ่ หรือเป็นไข้หวัดธรรมดา หรือเป็นเชื้อไวรัสอะไรก็ตามนะ ที่เป็นเชื้อไวรัสเนี่ย มันทำให้เกิดอาการต่างๆได้มากมายเลย คราวนี้ตุ่มต่างๆ เม็ดต่างๆที่ขึ้นมาเนี่ยจากเชื้อไวรัสมันก็มี อย่างเช่น อันนี้เป็นงูสวัด งูสวัดนี่ก็เป็นไวรัสชนิดหนึ่งนะ ถ้าภูมิต้านทานเราตกนะ มันก็เกิดขึ้นได้ หรือเริม เวลาที่คุณเป็นเริมนี่ก็หลายคนก็อาจจะเคยเป็นนะ เวลานอนน้อยนะ ภูมิต้านทานตกก็เป็น รวมถึงคนที่ติดเชื้อ HIV เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณมีเริมขึ้นหรือว่างูสวัดขึ้นคือติดเชื้อ HIV มันไม่ใช่ มันคือเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะคะ คราวนี้คนที่ติดเชื้อ HIV แล้วจริงๆนะ เขาบอกว่ามันก็มีอาการทางผิวหนังในผู้ป่วยติดเชื้อ HIV เนี่ยพบได้ถึง 78% คือคนที่ติดเชื้อ HIV มายาวนานนะหลายปีแล้ว 7 8 9 ปี 10 ปีเนี่ยนะคะ จน CD4 เนี่ยนะตกลงเรื่อยๆ ตกลงเรื่อยๆ จนตอนนี้ภูมิคุ้มกันเราตกมากนะ เราก็จะแพ้ง่ายอ่ะ เป็นโน่นเป็นนี่อะไรได้ง่าย แล้วก็ส่วนมากก็จะออกที่ผิวหนังเนี่ยถึง 78% เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครนะคะที่มีอาการทางผิวหนังที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ จากที่ไม่เคยเป็นเลยก็ให้ว่าสงสัยว่าอาจจะมีเชื้ออะไรอยู่ในตัวให้รีบไปตรวจเลือด หรือไปพบแพทย์ทางผิวหนัง แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยพอไวรัสเริ่มเข้าตัวเราเนี่ยแรกๆมันมีนะ แรกๆบางคนเนี่ยก็มีเม็ดขึ้นเลยตั้งแต่แรก บางคนไม่มีเรื่องเกี่ยวกับผิวหนังที่กำลังต่อสู้กับเชื้อไวรัสเนี่ยนะคะ บางคนเนี่ยปฏิกิริยาตอบสนองของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน พื้นฐานสุขภาพเราไม่เท่ากันนะ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะออกผื่น บางคนอาจจะไม่ออกผื่น เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณรับเชื้อ HIV มาแรกๆ บางคนมีผื่น และบางคนไม่มีผื่นเลย แล้วพอถ้าเกิดเราไม่ได้หาต้นเหตุ ถ้าเราไม่ได้ไปตรวจเลือดเป็นประจำนะคะ เราไม่รู้ว่าเรามีเชื้อ HIV อยู่แล้วเราไม่ได้ทานยาต้านนะ ไม่ได้ดูแลเรื่องควบคุมเชื้อ HIV CD4 เราตกไปเรื่อยๆ ตอนที่ CD4 เราตกไปเยอะๆเลยเนี่ยนะคะ จนต่ำกว่า 200 เนี่ย CD4 เนี่ย มันก็จะมีอาการทางผิวหนังแบบนี้ ซึ่งมันจะมาอีกทีก็ตอนที่ CD4 เราต่ำกว่า 200 นี่ซึ่งจะกินเวลานานจากวันแรกที่เราติด HIV นะ จนมาถึงวันที่เรามีเม็ดขึ้นเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยนะคะ มันกินเวลาเป็น 8-9 ปี 10 ปีโน่น มันไม่ใช่แบบว่าคุณเพิ่งไปมีความเสี่ยงมา แล้วก็ 2 วัน 5 วันเนี่ยนะจะมีผื่นขึ้นมาแบบนี้ไม่ใช่นะคะ ถ้าเกิดคุณไปมีความเสี่ยงมาแล้วก็อาจจะมีผื่นแพ้อะไรขึ้นมา อาจจะเป็นแพ้เรื่องอื่นก็ไปพบแพทย์ผิวหนังก่อนนะ คราวนี้วิธีที่จะรู้ได้ว่าตกลงว่าเอ๊ะเราติดเชื้อ HIV หรือเปล่า เราเป็น aids ไหมเนี่ยนะคะ ดูจากตุ่มพวกนี้เนี่ยบอกไม่ได้เลยพวกนี้เนี่ยนะคะ ใครก็เป็นได้ ติดเชื้อไวรัสอื่นก็เป็นได้ แล้วก็ภูมิคุ้มกันตกเป็นได้ เราจะบ่งชี้ชัดเจนได้ต่อเมื่อเราไปตรวจเลือดค่ะ บีก็มีตัวช่วยนะสำหรับผู้ที่ถ้าเผอิญว่าพลาดแล้ว ตอนนี้เนี่ยติดเชื้อ HIV อยู่นะ กินยาต้านอยู่ แล้วก็อยากเพิ่ม CD4 เผอิญว่า CD4 ต่ำมากนะคะบีก็มีสารอาหารรูปแบบเจลนะ เป็นสารอาหารคุณภาพสูงนะ สกัดธรรมชาติ หลักๆก็คือเนี่ยเรื่องภูมิต้านทานนะคะ แล้วก็ต้านไวรัส โอเค ถ้าเกิดคุณมีคำถามหรือสงสัยอะไรนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง HIV หรือเรื่อง AIDS นะคะ ก็สแกน QR code ในภาพนี้ได้เลย หรือโทรศัพท์เบอร์นี้ก็ได้ บียินดีให้คำปรึกษาค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย